Shunizu Bavalhor.
สวัสดีทุกๆคนด้วยนะกันนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MLCOV นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับคอนเทนต์โซโล่แรงอีกแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็
Smell.
คอนเทนต์โซโล่แร้ง Rov รอบนี้เราเล่นเป็น r e l a t of Lane นะครับทุกคน เฮ้ย เหมือนเห็นสจวตอยู่เลนล่างอะ เคลียร์ creep ก่อนแล้วกัน ไปเคลียร์ creep เคลียร์ creep
Those with brains don't often use them.
ตอนนี้สจวต offlane นะครับ
What a shame.
ลืมบอกไป ตอนแรกเรานึกว่ามาลอด offlane นะ ที่ไหนได้มาลอด roam ฮะ แต่สจวต off มาสิสจวต ให้ตายก่อนกันนะมาสิ เฮ้ย หายแล้ว เกือบตาย ดีนะว่า ฆ่าสจวตทัน
ถอยก่อน
ประตูวาร์ปนี่ดีเนาะ patch นี้ offlane มี ประตูวาร์ปแล้วนะครับ
Life is a battle.
ไม่รู้ว่าคนดูรู้หรือยังนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะรู้แล้วแหละว่า patch เนี้ย offlane มีประตูวาร์ปแล้ว ซึ่งประตูวาร์ปจะเปิดใช้ในนาทีที่ 2 แล้วก็จะปิดใช้ในนาทีที่8ป้อมล่างก็ยังไม่ได้เลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
จังหวะนี้ดันป้อมได้ไหมเนี่ย อลิสกลับมาแกงก้าอยู่เลนกลางนะ ไปเคลียร์ creep สจวตมาอีกแล้ววะ จะได้ตีไหมเนี่ยป้อมวันเนี้ยอีสจวตมานี่ หรือมันกด52อ่ะ52ของสจวตมันกันกายภาพนะ แต่ก็ ไม่กันเวทเนาะ เอามากันกล้าตาย แล้วแวนก็ เก็บเทลอนัทไปได้แล้ว
Often have scarlet dreams that are full of blood.
ด้วย อยากตีป้อมอ่ะแต่สจวตมันมากันอ่ะทำไงดี วอนนะสจวต เดี๋ยวเอ๊ะ วอนนะ
Get away from me!
วอนนะสจวต
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกือบตายเป็นรอบที่2แล้วไหมล่ะ ป้อมล่างไม่ได้อ่ะ
ถอยก่อน
เฮ้ยจังหวะนี้น่าจะตีได้นะ เพราะว่าสจวตตายอยู่ นาคอสเราก็อยู่เลนกลางเนาะตอนนี้นาคอสป่านะครับ
I kill for a living.
ได้มูรามาแล้ว เวเรสนี่ต้องออกมูรามาสะเหรอ ผมไม่รู้นะ เพราะว่ามันบังคับให้ออก อยากรู้จังอ่ะทุกคนว่าเวเลสมันต้องออกมูรามาสะด้วยเหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพราะว่ามันบังคับให้ออก มาอีกแล้วสจวต เกือบตาย อยู่เลนมา ยาว เอือปั่นพาสเซฟไม่ทัน ตายเลย อยู่เลน มาจากไหนวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเสียงแทรกเข้ามาเนี่ย เราเฮ้ยเดี๋ยวนาคอสโดนเวท
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
มึงนาคอสโดนเวทป่าสจวตตีป้อมอยู่ ไม่ทันอะยังไงป้อมล่างก็น่าจะแตก เฮ้ยไม่แตกว่ะ
Minaho
แต่สจวตนี่เลือดน้อยแล้วนะ
Ally has been defeated.
กิวเลนก็จะตายห้าอ้าวแวนตายแล้ว
Enemy has been defeated.
แล้วก็มาแกกาก็เก็บคิวไปได้แล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อลิสมาแล้ว อย่าตีปั๊บมานี่สจวตไปโดนเดี๋ยวคีบก่อนอลิสใจเย็นเฮ้ย เฮ้ยอลิสเธอเป็นซับนะเฮ้ย
Life is a battle.
โอ้โหอลิสฉันตายแน่ๆ
An ally has been defeated.
นั่นมานี่นาตาย่าไปไหนไปไหนครับ นาคอสกินเดอะทอยอ่ะเพิ่งเห็นนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
passive ของเวเรสนี่ดูดเลือดกับ creep ไม่ได้เนาะ หน่อยอ่ะ มันดูดได้แต่กับคนอะเลือดอะ ตีป้อมกลางไหม
Those with brains don't often use them.
ไม่ได้หรอ
What a shame.
นาคอสเอาคิงคองอยู่โอ้ยไม่ใช่ดาร์คสเลเยอร์
Enemy has been defeated.
ไปเอา มากล้าเก็บมาหลอดไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ เออถูกกันแล้วแหละ
That familiar smell.
งง มากันก้าคิวมาหลอดไป จวดอยู่เลนกลางไม่ถึงอะ
An enemy has been defeated.
ถ้าสองเวเลสสั้นเนาะทุกคน
Your team has destroyed a tower. Double kill.
ป้อมแตกแล้วป้อมบนใช่ไหมเมื่อกี้แตก เออแวน double kill ฮะ อุ้ย เกือบแล้วนะถ้าเมื่อกี้สจวตไม่มี flick แล้วก็ เอาไงดีอะ มานี่สจวต จะตายหาแล้วนั่นน่ะ แวนได้ไหม นาคอสเราก็มาออกลางแล้ว ยังไงเอ่ยไว้มาหลอดกระโดด
Fighting makes me feel truly complete.
โดดอะไรเอ่ย โดดอะไรเอ่ย
You have been defeated.
เอือ ตาย ฟิกออกไม่ทัน
An ally has been defeated.
โดนสตันจากนาตาย่าพอดีเลย ก็อันนี้ต้องขออภัยอีกรอบนึงนะครับถ้าหากว่ามีเสียงแทรกเข้ามาแล้วก็ เสียงพากย์กับคลิปเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน เป็นอะไร
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เพราะบางทีเวลาผมพากย์เสียงอ่ะคือเสียงพากย์มันจะไม่ค่อยตรงกับคลิปอ่ะ
An ally has been defeated.
งงไหม ทุกคนเคยเป็นไหมเวลาทำคลิปแล้วแบบ
Minaho Nataparan Ivalbanen.
มานั่งพากย์เสียงแล้วคือเสียงพากย์มันไม่ตรงกับคลิปอ่ะ
An ally has been defeated.
ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงนะ สจวตอยู่เลนล่างนาตายาเลนกลางแล้วก็
An enemy has been defeated.
อ้าว นาคอส
An ally has been defeated.
รอดไหม ไม่รอด
I kill for a living.
ป้อมกลางทีมเราจะแตกแล้วนั่นเนี่ย เลือดเหลือนิดเดียวเอง เคลียร์ creep ก่อนนะ เอ๊ะ นาตาย่าเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
Your tower has been
อีกแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเรา
destroyed.
มันยังไงเนี่ยฮะ
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ออกไปจะเคลียร์คลิป
Get away from me!
ออกไป
I often have scarlet dreams that are full of blood.
บอกว่าออกไปจะเคลียร์คลิปนาตาย่าเดี๋ยวเหอะ
Stewart.
แทบสิเวเรสมันไม่ได้ดูดเลือดกับ creep อะทุกคน GM น่าจะ buff ให้หลุดเฮ้ยให้ดูดเลือดกับ creep ได้นะ มา ลอด
Those with brains.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คอร์ส
Your tower has been destroyed.
สักทีเถอะ โดดอะไรอ่ะ
ป้อมในของเรา
อ๋อเมื่อกี้แวนแล้วขึ้นมาไงมาลอดก็เลยโดด
ถูกโจมตี
แวนหรือนาคอส
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ดู minimap เลย
An ally has been defeated.
คิวเลนมาจากไหน หายแล้ว เดี๋ยวก่อนคิวเลน เฮ้ยไม่โดน
Defeated an enemy.
มานี่
Your team has destroyed a tower.
เกือบ
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยสจวตเลนล่าง อ้าวตาย
An ally has been defeated.
หมายถึงสจวต น่าตายอะ
An enemy has been
Fighting makes me
นาคอส
defeated.
feel truly complete.
เราดันกลางได้ไหมอะ ถ้าดันได้นี่คือน่าจะเล่นง่ายเลยนะ ดันได้ไหมเนาะ เหมือนนาคอสเราไปเวทป่าทีมตรงข้ามนะ
Life is a battle.
ก็ถือว่าดีแล้วแหละเพราะว่าช่วงตอน ต้นเกมอะ นาคอสก็โดนเวท เดี๋ยว มานี่ ไปไหน มันแล้วบัดจะจุกไปไหนเนี่ยเทล
Ultimate.
มันไม่ตายเลือดเหลือนิดเดียวเอง เหลือไว้ทำไมก่อน ก็ไม่ต้องสืบ
An
บ้านของเรา
นะครับ
ally has been defeated.
กำลังถูกโจมตี
ให้ บรรยากาศเกมมันเล่าเรื่องแพ้สิครับ บีฟี่ไม่น่าแพ้นะเอาจริงๆแต่ดันแพ้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย